ครับ
จากการประเมินนะ
นี่ดูไปนี้ก่อนพี่โอ
ประชาธิปัตย์แนวโน้มจะชนะ54ที่นั่งครับ
ครับ
และลุ้นอยู่อีก24พลังประชารัฐแนวโน้มจะชนะได้สสเขต26และลุ้นอีก38ครับ
ครับ
ภูมิใจไทย58ที่นั่งมาแนวโน้มจะชนะและรอลุ้นเบียดแทรกอยู่44เอาลุงตู่ล่ะ
ครับ ลุงตู่เนี่ยแนวโน้มชนะเนี่ย21นะครับจาก400นะ400 เขตนะ
ครับ
ได้ลุ้นอีก22นะครับ
โอ้
เพื่อไทยนะครับเพื่อไทยนะครับตอนนี้แนวโน้มชนะ194
รอลุ้น โอ้โห
เพราะ ทุกท่านไปคำนวณปาร์ตี้ลิสต์เลยกันถ้าปาร์ตี้ลิสต์เขาบอกตอนนี้ใน100เนี่ยมีก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย ครอง market share ไปแล้วเนี่ย60เนี่ย เพื่อไทยน่าจะได้เท่าไหร่ก็ลองบวกเล่นๆไปแล้วกัน
ครับ
ถ้า194บวกปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็บวกกันเองแล้วกันฮะ
บวกกันเองแล้วกันครับ
แต่ได้ลุ้นอีก84นะ ก้าวไกล ตอนนี้ที่นั่งเนี่ยแนวโน้มชนะ25นะเป็นเขตนะ
ครับ
แล้วก็ได้ลุ้นอีก22ลองไปคำนวณกันเองแล้วกันว่าปาร์ตี้ลิสต์เขายังไงเพราะกระแสเขาก็ดีนะครับ
พรรคประชาชาติ
ประชาชาติ6ได้ลุ้น4ชาติไทยพัฒนา9ได้ลุ้น3ชาติพัฒนากล้า4ได้ลุ้น2นะครับ นี่ไม่มีนะเสรีรวมไทยไม่มีไทยสร้างไทย3ได้ลุ้น4
อันนี้คือจำนวน400เขตว่าใครจะครอง
ครับ
ใน400เขตที่เนชั่นวิเคราะห์ ผ่านกระบวนการ สืบค้นข้อมูลการลงพื้นที่ของบรรดานักข่าวออกมาในแต่ละจังหวัดแต่ละภาคดังนี้ครับ
ดังนี้ครับนี่คือ400เขตเปิดออกมาแล้วครับเนชั่นวิเคราะห์สนามเลือกตั้งทั่วประเทศครั้งที่1
ภาคกลางภาคตะวันตก ทั้งหมดสส77คนครับ
ครับ
แนวโน้มที่ประชาธิปัตย์จะชนะ4เขตครับ
มีโอกาสช่วงชิงก็คือได้ลุ้นอ่ะ5
5 เขต แดงๆเนี่ยคือช่วงชิงได้ลุ้นอีก5เขตครับ5คน
นั่นคือประชาธิปัตย์
พลังประชารัฐในภาคกลางภาคตะวันตกแนวโน้มชนะ7คนครับ
ครับ
และลุ้นอีก9คนครับ ภูมิใจไทย กลางตะวันตก แนวโน้มจะชนะ19ครับ รอลุ้นเบียดอยู่ประมาณ9คน
มาที่รวมไทยสร้างชาติแนวโน้มชนะคือมี5เขต และได้ลุ้นอีก5เขต เพราะเวลาคิดเนี่ยคิดที่แบบแนวโน้มแล้วก็มีโอกาสด้วยนะ
นี่ มาดู
มาดูเพื่อไทยนะครับภาคกลางภาคตะวันตกเนี่ย30เขตครับมากสุดนะ
ใน โอ้โห
และได้ลุ้นอีกครึ่งอีกก็คือ32นะครับ
รอลุ้น นี่
ก้าวไกลภาคกลางภาคตะวันตกเนี่ย แนวโน้มชนะ4เขตได้ลุ้นอีก2เขตนะครับ
มาดู
และก็ชาติไทยพัฒนาภาคกลางนี่ก็ฐานที่มั่นเขา8ได้ลุ้นอีก1นอกนั้นไม่มีแล้วครับ
นี่คือกลางและตะวันตกครับมาดูครับ ภาคตะวันออกครับมีทั้งหมด29คน29เขตครับ
ครับ
แนวโน้มประชาธิปัตย์จะชนะแค่3เขต
ครับ
ลุ้นอยู่2พลังประชารัฐ แนวโน้มจะชนะ3และลุ้น3ครับ
ครับ
มาดูภูมิใจไทย แนวโน้มจะชนะในภาคตะวันออก3คนและรอลุ้นเบียดอีก2คนครับ
มาถึงรวมไทยสร้างชาติ 33 ครับ แนวโน้มชนะคือ3และได้ลุ้นแดงๆนี้อีก 3มาดูเพื่อไทยพื้นที่มั่นในภาคตะวันออกเป็นยังไงบ้าง
อีก3ครับ ครับ
11 ที่นั่งครับ แล้วก็ได้ลุ้นอีก6 ที่นั่ง
6 ที่นั่ง
พรรคก้าวไกลโอ้นี่ภาคตะวันออกได้ลุ้นเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
แนวโน้มชนะ9นะครับ6แล้วก็ได้ลุ้นอีก3
นี่คือภาคตะวันออกครับมาดูพื้นที่ภาคเหนือครับ
ภาคเหนือฐานที่มั่นใครมากสุดครับ
ภาคเหนือเป็นฐานที่มั่นของเพื่อไทยครับจำนวนสสทั้งหมด68คนประชาธิปัตย์ แนวโน้มจะชนะ4ครับ
ไม่ได้คืออื่นไม่ลุ้นแล้วเหรอ
ที่เหลือไม่ได้ลุ้นเลยครับ4คนเนี่ยแนวโน้มจะชนะ มาดูพลังประชารัฐครับ11คนครับแนวโน้มจะชนะและรอลุ้นอีก 3ภูมิใจไทยในภาคเหนือ
ครับ
แนวโน้มจะชนะ6รอลุ้นอยู่2
มารวมไทยสร้างชาติภาคเหนือเนี่ยแนวโน้มชนะคือ4แล้วได้ลุ้นมีโอกาสช่วงชิงคนอื่นอีก2นะครับ เพื่อไทยอีกหนึ่งเขตที่พื้นที่ที่พอสมควรเหมือนกันภาคเหนือนะครับ39ครับ
39 จาก 68 ครับ
39มีได้ลุ้นนอกจาก39แล้วมีได้ลุ้นช่วงชิงคนอื่นอีก9ครับ
9 คนครับ
พรรคก้าวไกลนะฮะ4ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราดูไส้ในเนี่ยก็เขตหนึ่งเขตหนึ่งต่างๆนะครับแล้วก็ได้ลุ้นอีก
ครับ อีก1ครับ
1ครับ
มาดูพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีสสทั้งหมด133 คน133 เขตครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์มีแนวโน้มจะชนะแค่1ครับและลุ้นอยู่อีก1ครับ พลังประชารัฐซึ่ง คิดว่าจะคว้าพื้นที่ออกมาได้รอบนี้แนวโน้มจะชนะ3ครับและรอลุ้นเบียดแทรกอยู่15คนครับ
ครับ
ภูมิใจไทยในภาคอีสาน133นั้นภูมิใจไทยแนวโน้มจะชนะ22ครับ
ครับ
และรอลุ้นเบียดแทรกอยู่อีกประมาณ24คนครับ
เพราะถ้าดูนี้ก็คือมีโอกาสถึง50มีโอกาส45 50แล้วกันนะฮะ
ครับ
รวมไทยสร้างชาติครับ เนชั่นวิเคราะห์ออกมาว่าไม่น่าจะ โอกาสที่จะมีสสน้อยมากคือ
ในภาคอีสานดูสิ
0แต่มีโอกาสช่วงชิงที่ได้ลุ้น ได้ลุ้นคือ3ที่นั่ง
3ที่นั่ง
มาเพื่อไทยตามที่คาดหมายครับ
ครับ
ได้ประเมินได้วิเคราะห์เจาะลึกแต่ละจังหวัดแล้วนะครับ100ที่นั่งครับ
ครับ
100ที่นั่งแล้วก็
100เลยเหรอจาก133
ได้100โอกาสชนะ101และมีโอกาสลุ้นอีก27ฮะ
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะครับ
โอ้โห ก้าวไกลล่ะ
นี่ ก้าวไกล1
ในภาคอีสานนะตอนนี้แนวโน้มจะชนะ1และลุ้นเบียดแทรกอยู่
7ครับหนึ่งในนั้นมีขอนแก่นอยู่ด้วยนะครับ
ไปดูชาติไทยพัฒนาครับ
1ได้ลุ้น2ชาติพัฒนากล้า
ชาติพัฒนากล้า
4 ส่วนใหญ่
ไม่มีที่เหลือไม่ลุ้นแล้ว4คนเนี่ย
คือก็อยู่นี้
โดดมาอย่างนี้เลยครับ
ครับแล้วก็
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย1ได้ลุ้น 2มีกอดถึง3ค่รับ
นี จากข้อมูลของนักข่าวนะ
ครับ
มาดูภาคใต้มี60เขต60คนครับประชาธิปัตย์แนวโน้มจะชนะตอนนี้37ครับ
ครับ
และรอลุ้นเบียดแทรกอยู่อีก14คนครับ
ถูกต้องครับ
พลังประชารัฐ แนวโน้มจะชนะ1เบียดแทรกอีก7ครับ
ถือว่าได้ลุ้นอีก7นะ
ในภูมิใจไทยแนวโน้มจะชนะ8คนครับและรอเบียดแทรกช่วงชิงอีก7คนครับ
ครับ โอ้นี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
เอาพรรคลุงตู่ล่ะพี่วี
พรรคลุงตู่เนี่ยแนวโน้มชนะ8นะฮะ ถือว่าอยู่ในลิสต์ที่แบบประเมินก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ได้ลุ้นอีก6นะโอ้โหไม่ธรรมดา
6รอเบียดอยู่6
ครับ
เอาเพื่อไทยล่ะ
เพื่อไทยไม่น่า แนวโน้มจะไม่ชนะ คือได้ 0แต่ว่า
แต่ มีลุ้นอยู่
ครับเขาบอกให้จับตาครั้งนี้อาจจะได้ปักธง1ที่นั่งนะฮะ
เบียดแทรกอยู่1ครับ เอาไปดูก้าวไกลซิมีไหม
ก้าวไกลไม่มีครับ
ไม่มีครับทั้งที่ว่าพรรคบอกว่าคะแนนดีเอาไปดูพรรคไหนอีกประชาชาติล่ะ
ครับ ประชาชาติ6ได้ลุ้น4ชาติไทยไม่มีนะครับนี่ไม่
เอา
ชาติพัฒนากล้าได้ลุ้น2ฮะ
รอลุ้นอยู่2ครับลุ้นที่ไหนเขารู้กันครับไม่ต้องบอก
ครับ <laughs>
มาดูพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
33 เขต
33 เขต33 คนประชาธิปัตย์แนวโน้มจะชนะ5ครับ และรอลุ้น 2พลังประชารัฐแนวโน้มจะชนะ
ครับ 1ได้ลุ้น
1 รอลุ้น1
แล้วก็แน่นอนครับรวมไทย
ภูมิใจไทย
0ครับ
ไม่มีครับ
แน่นอนครับรวมไทยสร้างชาติแนวโน้มชนะ1แต่
ลุ้น
ได้ลุ้นอีก3ครับอ้าว
ได้ลุ้นอยู่3
เพื่อไทย
14ครับ
จาก10 33แนวโน้มชนะ14แต
เห็นไหม่
ได้ลุ้นอีก9ครับโอ้นี่ถ้า
9
กวาดหมดนี่มันโอ้23เลยนะ
ก้าวไกลล่ะ
ก้าวไกลชนะแนวโน้มชนะ10ได้ลุ้นอีก9นะฮะโอ้นี่ถ้าหมดก็19นะครับ
มันก็เบียดกันตรงนั้นเลยพี่วี
แล้วก็ ไทยสร้างไทย
อ่า
2-2 ครับโอกาสชนะ2ได้ลุ้นอีก2
สอง นี่คือจำนวนสสถ้ามาดูจำนวนสสรายพรรคเราจะเห็นภาพเลยครับ
ครับ
จากการประเมินนะ
นี่ดูไปนี้ก่อนพี่โอ
ประชาธิปัตย์แนวโน้มจะชนะ54ที่นั่งครับ
ครับ
และลุ้นอยู่อีก24พลังประชารัฐแนวโน้มจะชนะได้สสเขต26และลุ้นอีก38ครับ
ครับ
ภูมิใจไทย58ที่นั่งมาแนวโน้มจะชนะและรอลุ้นเบียดแทรกอยู่44เอาลุงตู่ล่ะ
ครับ ลุงตู่เนี่ยแนวโน้มชนะเนี่ย21นะครับจาก400นะ400 เขตนะ
ครับ
ได้ลุ้นอีก22นะครับ
โอ้โห รอลุ้น
เพื่อไทยนะครับเพื่อไทยนะครับตอนนี้แนวโน้มชนะ194
โอ้โห
เพราะ ทุกท่านไปคำนวณปาร์ตี้ลิสต์เลยกันถ้าปาร์ตี้ลิสต์เขาบอกตอนนี้ใน100เนี่ยมีก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย ครอง market share ไปแล้วเนี่ย60เนี่ย เพื่อไทยน่าจะได้เท่าไหร่ก็ลองบวกเล่นๆไปแล้วกัน
ครับ
ถ้า194บวกปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็บวกกันเองแล้วกันฮะ
บวกกันเองแล้วกันครับ
แต่ได้ลุ้นอีก84นะ ก้าวไกล ตอนนี้ที่นั่งเนี่ยแนวโน้มชนะ25นะเป็นเขตนะ
ครับ
แล้วก็ได้ลุ้นอีก22ลองไปคำนวณกันเองแล้วกันว่าปาร์ตี้ลิสต์เขายังไงเพราะกระแสเขาก็ดีนะครับ
พรรคประชาชาติ
ประชาชาติ6ได้ลุ้น4ชาติไทยพัฒนา9ได้ลุ้น3ชาติพัฒนากล้า4ได้ลุ้น2นะครับ นี่ไม่มีนะเสรีรวมไทยไม่มีไทยสร้างไทย3ได้ลุ้น4
นี่คือจำนวน400เขตว่าใครจะครอง
ครับ
แต่ละพื้นที่เราจะเห็นตัวเลขที่เบียดแทรกกันมาตลอดนะครับดูนะครับ
ดูตัวอย่างของตะวันออก
ที่น่าสนใจแนวโน้ม
อีสานแล้วกัน
จะชนะอีสานเนี่ยดูภาคอีสานเพื่อไทยปาไป100ลุ้นอีก27ครับ
ครับ
ภูมิใจไทย22ลุ้นอีก24พลังประชารัฐน่าสนใจอย่างยิ่ง3แต่ลุ้น15ครับนี่คือพื้นที่อีสานนะ
ครับนี่
แล้วก็ก้าวไกล1ลุ้น7ที่เหลือก็ชาติพัฒนากล้า4รวมไทยสร้างชาติ3
ไทยสร้างไทยก็1ลุ้น
1รอลุ้น 2
2 ประชาธิปัตย์ก็1-1นะครับชาติไทยพัฒนาก็1-1นะครับ 1-2 ครับ
นี่พื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ครับ
ไปดูพื้นที่อื่นเราจะเห็นภาพดูภาคใต้ที่เบียดแทรกกันจะเห็นภาพเลยอยู่แค่นี้ครับ
<laughs>
เพื่อไทยลุ้นแค่1ลุงตู่8และลุ้น6ครับภูมิใจไทย8ที่นั่ง
ครับ
ลดลงจากเดิมแต่ลุ้นอยู่7ครับ
อ๋อใช่
ประชาธิปัตย์ใครที่บอกว่าไม่มีที่อยู่ที่ยืนปาไป37อันนี้ข้อมูลจากนักข่าวและลุ้นอีก 13ที่เบียดลุ้นเนี่ยมันจะแย่งกันทั้งหมดทุกพรรคครับ
ครับ
แสดงว่าพื้นที่เขตจากการประมวลของนักข่าวที่นำเสนอมาและเกาะติดพื้นที่อยู่บอกได้เลยว่ารอบนี้ เพื่อไทยเนี่ยนำลิ้วนี่ถ้าบวกแบบพี่วีว่าด้วยเรื่องปาร์ตี้ลิสต์และคะแนนพรรคไปอีกโอ้โห
ครับ
น่าสนใจอย่างยิ่งครับ
โอ้นี่คือภาคเหนือออกไปแล้วภาคตะวันออกออกไปแล้วภาคใต้ออกไปแล้วนะ
ครับ
เหลือกทม
กทมคราวนี้กทมใครครองมาดูช่วงหน้าเนชั่นวิเคราะห์ครับ